สองเดือนสามเดือนห้าเดือนแล้วแม่งมีรถซุปเปอร์คาร์ขับเจ็ดแปดคันสิบคันเนี่ยไปเที่ยวมาลดีฟอยู่วิลล่า ไม่รู้พูดแล้วเข้าตัวเปล่าแต่ว่า แต่พูดแล้วกัน ผมบอกเลยนะของดีไม่มีใครบอกต่อ คนที่เขาทำธุรกิจ อะไรก็ต่างๆเนี่ยแล้วเขาร่ำรวยนะ เขาไม่มาบอกคุณหรอกว่าเขาทำอะไรเขาไม่มาบอกคุณหรอกว่าเขาทำยังไงเต็มที่เขาก็เขาก็สอนคุณอย่างมาก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณไปคิดต่อของคุณเองเขาไม่เอา เอาหม้อข้าวเขามาโชว์ให้คุณดูว่าเนี่ย เขาทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาโคตรรวย ถ้าคนที่มาทำว่าแบบ เอ้ยมันรู้แล้วลงทุนโอ้ยแม่งลงทุนหมื่นสองหมื่นได้เป็นล้านรวยแม่งหลอกเงินคุณทั้งนั้นน่ะไม่มีทางคนเรา การรวยไม่มีก้าวกระโดดการรวยคือการวิ่งมาราธอนวิ่งเรื่อยๆยี่สิบปีสามสิบปีกว่าจะรวยได้นอกจากนะนอกจากนะหนึ่ง คุณได้รับมรดก สองคุณถูกหวยสามคุณแต่งงานกับคนรวยแม่งมีอยู่สามอย่างเอง ที่คุณจะรวยได้แบบก้าวกระโดดคุณจะมาลงทุนปุ๊บปั๊บสองเดือนสามเดือนห้าเดือนแล้วแม่งมีรถซุปเปอร์คาร์ขับเจ็ดแปดคันสิบคันเนี่ยไปเที่ยวมาลดีฟอยู่วิลล่า ไม่รู้พูดแล้วเข้าตัวเปล่าแต่ว่า แต่พูดแล้วกัน